งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
เกษียณสุขเกษมสันต์ เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำหนึ่ง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีสิ้นพ้นดวงมาร ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดั่งที่ฝัน ขอเทพไทยได้ดลบันดาลพัน ทุกคืนวันประสบสุขสิ้นทุกคลา เราทุกคนจะสานต่อท่านก่อกิจ สิ่งท่านคิดปูวางแนวทางให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยและความรักจากทุกคน นางเกษรเจริญรัตน์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองเหล็กเบญจวิทยา เกิดวันศุกร์ที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาเดิมและที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ ยี่สิบหก หมู่ที่ สี่ ตำบลกระออม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรคุณพ่อหอม และคุณแม่เชื่อม ณทีนาม สมรสกับนายสุธรรม เจริญรัตน์ ปัจจุบัน นายสุธรรมเจริญรัตน์ เป็นข้าราชการบำนาญ มีบุตรด้วยกันสามคน ได้แก่ หนึ่ง นายสุรการเจริญรัตน์ ประกอบอาชีพส่วนตัว อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ สอง นางสาวเนตรดาว เจริญรัตน์ ประกอบอาชีพส่วนตัว อยู่ที่จังหวัดชลบุรี สาม นายรัฐการเจริญรัตน์ ประกอบอาชีพส่วนตัว อยู่ที่จังหวัดชลบุรี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านหนองเหล็ก ตำบลกระออม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนสุรินทรศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มศสาม จากโรงเรียนสิรินธร อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จบระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จบระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ จากสถาบันราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับราชการตำแหน่งครู สอง อันดับสอง โรงเรียนบ้านหนองเหล็ก ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนหนองเหล็กเบญจวิทยา วันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน และปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับชั้นสูงสุด ตช ทวีติยาภรณ์ ช้างเผือก ได้ไปศึกษาและดูงานในต่างประเทศดังต่อไปนี้ ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า ประเทศเวียดนาม ประเทศจีน ประเทศฮ่องกง ประเทศเกาหลี และประเทศนิวซีแลนด์ความภาคภูมิใจ ได้ประกอบอาชีพรับราชการครูจนเกษียณอายุราชการ ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดีจากครุสภา ได้รับรางวัลครูสอนดี ระดับจังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลครูผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง ตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณครู ระดับจังหวัดของครุสภา ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงานในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนประเภทแฟ้มพัฒนางานนักเรียน ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงานยอดเยี่ยมเชิงประจักษ์ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเหรียญทอง ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงานยอดเยี่ยมเชิงประจักษ์ระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง คติพจน์ประจำใจ พูดจาดีมีบริวารให้ทานเป็นนิจ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ซื่อสัตย์คิดดี ทำดี
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่คุมทานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
จะเอ่ยคำจำจากก็ยากนัก เพราะความรักผูกพันนั้นแน่นหนา ใจไม่อยากแต่จำจากด้วยเวลา เอ่ยคำลาจิตอาลัยใจอาวรณ์ ใต้ชายคาเดียวกันจึงพันผูก ความรักปลูกแน่นหนักสุดจักถอน มิใช่ญาติก็เหมือนญาติร่วมอุทธร ยามจากจรจึงไม่จากไปจากใจ เพราะเราอยู่บ้านนี้มีความรัก เป็นที่พักโอบเกื้อเอื้ออาศัย ให้ชีวิตมีค่าก้าวหน้าไกล ถึงหลักชัยแห่งอาชีพตามครรลอง ณวันนี้พี่อำลาพ้นหน้าที่ ณวันนี้พ้นภาระสิ้นทั้งผอง บนบ่าหนักพักกายงานก่ายกอง เหล่าน้องๆขอสืบต่ออุดมการณ์ เป็นภาระหน้าที่คนรุ่นหลัง มิหยุดยั้งพันธกิจต้องสืบสาน คือเพาะบ่มคนดีมีการงาน กระทำการประโยชน์แท้ แก่โรงเรียน
ข้าพเจ้านางเกษรเจริญรัตน์ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองเหล็กเบญจวิทยา มีความภาคภูมิใจ ที่ตนเองเป็นผู้โชคดี ที่ได้ประกอบอาชีพรับราชการครูจนเกษียณอายุราชการ เพราะครูคือผู้ให้ ผู้พัฒนาชีวิตคน คอยอบรมสั่งสอนศิษย์ให้มีความรู้อ่านออกเขียนได้ และการได้มองเห็นศิษย์ประสบผลสำเร็จในชีวิต ครองตนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
อำลาด้วยหัวใจ อาลัยด้วยความรัก